ต้องมีความเข้าใจในชีวิตของมนุษย์นะคะที่ทำงาน มนุษย์แม่ก็ทำงานมนุษย์
ต้องการให้เขาเข้าใจมนุษย์แม่ และมนุษย์แม่ไม่สนใจเลยว่ามนุษย์ชาวบ้านเนี่ยที่เขาเสียภาษีมาเป็นเงินเดือนให้กับพวกคุณน่ะคุณเข้าใจเขาก่อนสิคุณใจดำชาวบ้านกำลังเดือดร้อน แต่เห็นแก่ตัวมาให้ความสุขกับลูกของตัวเองเท่านั้น เรื่องราวแบบนี้มันก็ทนไม่ไหวจริงๆ เมื่อม็อบปลาหมอคางดำเนี่ยเขามาจาก 19 จังหวัดแล้วเขามีความเดือดร้อน แล้วบรรจุเป็นวาระแห่งชาติ แล้วไม่สนใจอะไรไม่ใยดีใยไม่ดูสี่ดูแปดอย่างที่คุณวิโรจน์บอกเลยแบบเนี้ยมันใช้ได้หรือครับ อันดับแรกเลยนะม็อบพวกนี้ไปเขาขอพบนายก แล้วนายกติดธุระอะไรก็ยังว่าไปอย่าง เสือกเอ้ยไม่ใช่ ดันไปพาลูกประจุงเดินเล่น แต่ไม่สนใจประชาชนนั่นก็หนึ่ง แต่ประชาชนที่เอาดอกไม้มาให้ กลับไปรับเป็นพวกเรือประมงใหญ่ซึ่งมาให้กำลังใจนายก แบบนี้คนที่เดือดร้อนไม่ไปสนใจไม่ไปหาเขา แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่แหมอ้างความเป็นมนุษย์แม่ต้องดูแลลูก เดี๋ยวก่อน แบบนี้จะมาเป็นนายกทำไม กลับบ้านไปดูแลลูกของตัวเองสิครับ ประเทศต้องการผู้นำที่เสียสละ ไม่ได้ต้องการผู้นำที่เห็นแก่ตัวแบบนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนกันครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า